แบตเหรอ
ไถไม่นานเนี่ยอุ้งเนี่ยนานเนี่ยเอามาพอแล้วอะไรเอาไปเยอะแล้วก็ทอรู้ก็ตอแต่เดี๋ยวนี้อ่ะ
น้ำน้ำดึง
ปลานิ่น
แห้งเด้อ
ปลานิ่น
อันนี้นะลูก
ได้ปลากด
นี่เด้อดีตปรากฏน้ำมานี่
เออ
ปลาขี้ปีกได้ขี้ลงเอา
เขาเขาจะปีเขาจะต้มสมเอาเอาไปต้มมาต้มสมมาแล้ว ยิงกับปิงรถ
อย่าท่วงมัน
เบิ่งเป็นขนตา
ปีนั้น ปีนั้นปี
เออกินเจ้าเอาไปกินข้าว มื้อค่ำ
กินข้าวก่อน ค่อยเฮ็ดก็ได้ดอกพอจับขึ้นเบิ่ง จับปลาขึ้นเบิ่ง เออเออจับขึ้นนี่เดี๋ยวปลากดปลากดน้ำมาเนาะบ่เนาะ หันฝามั่งเออนี่ปลากดน้ำมาตัวใหญ่ตัวเยอะตัวใหญ่ อ้าว
เยอะ
ครับ นอนนั่นก็ปลานิ่นแม่นบ่เออนี่ปลานิ่น คล้ายๆปลาดุกก็ดูนี่
น้ำบุญ
ใบหยังเด้อใบ
ใบชม
ส้มปล่อย
ชม
อ๋อ ใส่ต้มปลา
เขาจิโตมาจีจีปีเงา
ต้มซะบ่
ต้มต้ม
ต้มมันใบกว่า
เดี๋ยวแต่
ปิ้งมันเหิม เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่างเขา
อืมปรากฏของลูกสาวเพิ่น
ไข่นี่เอ๊ะไข่ว่าเท่าเลี้ยงฮื้อนี่นี่
น้องมัน ไปซื้ออยวนนั่นน่ะสุบ้าวโตซ้ำนี่ละแสนแปดพัน
แสนแปดพัน
โตซ้ำนี่น่ะ ว่ารีบๆหน่อยก็นี่มั้ง
แสนแปด
หน่อยตอนนี้มืออันโตพันนี่หือเจ้าน่ะจะโลเซียนดอก
อันนั้นโลแสนแปดเลย เอออย่าไปขายเหรอจ้าเนอะวันนี้เนอะ ไรละบอกโทรซะกันมาเอานี่
ตอนนี้ก็มันยังหือมันก็เลย อุ้มนี่ก็ว่าเฮ้ยเก้าเฮ้ยเก้า
ช่างโออ่างเหรอนั่นเนอะ
หูเรียนหู
อ่ะนี่ครับปลาจากมาม่านะครับ
แล้ว เฮ้ยเก้าลงมาน่ะ
กลางน้ำ ตัวละ
ขนาดปานไหนเขายังหัวโลกเป็น
นี่ได้น้ำนี่
เขาจะไหลลูกเพียง
นี่ก็ได้ กินข้าวต่อ อ่ะ ไปกินข้าวต่อบัด
โทรศัพท์พอลูกของลูก
เปลี่ยนง่ายมาทั้งเติน ง่ายเออหายเอาหลายๆโลก โอ้กันนี่ทางนั้นดีก็โอ้
เอ๊ะอันเลิกก็ดีคือเดียวเม็ดล็อกตัวนี้อ่ะ
ทั้งโลกไหลไหลสองสองทางไหลเม็ดอ่ะบ่อันนั้นมันปลามันโตอันนี้มันปลามุดแอ่ละลาแล้ว
เอาวงล่าเลย
เขาสุดยอด
เลิกก็ดีเลยเอ๊ะคันคันของเราก็ออกเลยนะ ไปอุ่นไปทางนู้น อยู่เท่ง เจ้าอยู่เท่ง
นี่เด้นี่ นี่ตัวนี้บ่ตักไปให้เขากินนี่นี่
ยัง
เหลือไว้อยู่ นี่
เออเราแค่แบบต้นเนาะ
โอ้ย
สันเพสันอินหมอ
มาเทให้อีกอ่ะเดี๋ยวจะหมอตัวนี้ โอ้เอายากเนาะไอ้นี่นะ
จานไหนนี่
อยู่ใต้ก้อนหินเจ็บตีน อันนี้ต่อ ปิ้ง
มันเนื้อมันเมื่อสลาเมื่อไหร่ ไหลอยู่ทาง
เราเราเดินกินเหล้านั่น
กินอะไรเจ้า
เอากินกินเอาดิ
หัวตักเอาตัวนี้มั้ยเขาก็กิน
เกียนก้อน
นี่ของเขา
เออ
เรื่องนี้เลย
เสียงเสียงนึง
นี่มันไปติดตั้งนี่กับ
เย็นเปลี่ยนไหม
ไปหวยเลยป่ะ
มือเท่ง
เขาเรียกอะไรแต่โทรศัพท์มา
เล่นเติมหัวก็เต็มแต่ขวดเฮ้ยเย็น ว่าเป็นน้ำเบี้ยเป็น